ชิป
นี่ค่ะ
นะคะเชิญนั่งกับน้องหายเลยค่ะชิปหายค่ะ
งาน TikTok เราก็เจอกัน่
ใช ดิ
โอ้โห
ชิปนั่งคู่กับหายนะคะ
น้องหาย
น้องหายอันนี้น้องชิปอันนี้หายนะคะรวมกันเป็นชิปหายนะคะนั่งเลย
มีตั้งเยอะแยะชิปปี้ชิปมังที่น่ารักน่ารัก
เออมึงก็มาชิบหายแหมอีบูเบ้ย
โอ้ให้ตายเถอะ
สวัสดีทุกคนนะคะ
พี่ชิปปี้อายุเท่าไหร่นะคะ
32อะค่ะ
อุ้ย
อุ้ยน้องชิป
แหม
เอาพี่อายุเท่าไหร่อะ
ตัวเองเพิ่ง 26โอ้โห
อ๋อ
มันไอ้นี่มาก
หน้าเด็กกว่าผมอะ
มันก็แก่แล้วนะ
อารัวหัวใจให้พี่ชิปปี้หน่อย
อ้าว
คนขึ้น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 
ไปค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สวยมากค่ะ
โอ้
ขายอะไรคะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยสนุกดีแต่ว่าเนี่ยแหละเคลียร์ปัญหารายวัน
เห็นอยู่ชิก็เกิดอะไรขึ้น
พอมีปัญหาชอบโทรไปเองเพราะอยากให้เขารู้สึกว่าไม่ใช่แค่เราเอาพนักงานออกหน้าแต่เราอยากคุยเองแต่ก็ผ่านแล้วก็เป็นบทเรียน เนาะ
คือไม่ใช่แค่คนในไลฟ์อยากใส่ใจนะคนที่นั่งอยู่ก็อยาก
ทุกคนในห้องในบ้านก็คือ
คือเงียบ เกิดอะไรขึ้น
ธรรมดาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ
วันนี้ก็ อะไรก่อน
สวยครับสวย
ฮะ
หมายถึงว่าสินค้าที่เอามาเอา
ไหนอะสินค้าอยู่ไหน
สิขายได้
เอ้ยแม่สินค้าพี่ชิปปี้หน่อยอันนี้อะไรอะ
นี่ค่ะ มี สบู่ค่ะแล้วก็มีแป้งด้วย
สองตัวเหรอคะวันนี้
ใช่
ไม่น่าเชื่อนะครับหอมมาถึงนี่เลย
งั้นเดี๋ยวเรามาขายสบู่
ขายสบู่ก่อน
ยังไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
นี่แหละ
รีวิว
ที่ตกเป็นเหยื่อเขาเพราะปากหวานเอาไม่หรอกไปบังคับเขา
ฮะ
อุ้ยมาสบู่ก่อนเลย
สบู่ก่อนเลยได้ค่ะ
จ้ะ
ค่ะวันนี้ก็สบู่บลูเบลนะคะ มีทั้งหมด3สีด้วยกัน
จ้ะ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการที่เราใช้สบู่คนก็ไม่เข้าใจอันนี้จะมีแถมตัวทำฟองด้วย
เอาโปรก่อนได้ไหมล่ะ
เฮ้ยทำยังไงอ่ะไม่เคย
อุ้ยตัวทำฟอง
ใช่ค่ะมัน
เห็น
ฮะ
เอาไว้ถูหน้าโดยที่มันจะไม่ระคายเคืองหน้า
โอ้
คือถ้าเกิดว่าโดนน้ำมันก็จะขยาย
เออ เฮ้ย
มันหอมมาก
เฮ้ยนี่โอ้ my god
มันหอมมาก
โอ้ my god เจน
โอ้ my god เจน
คือวันนี้
โอ้
โอ
ปกติแล้วอ่ะ1ก้อนอ่ะมันอยู่ที่119 บาทแต่วันนี้มีโปรมาให้ก็คือ4ก้อนในราคา356
จ้ะ
บาท
อืม
โห
ก็คือได้ทุกสีเลยแล้วก็แถมตัวที่ขายดีก็คือเป็นตัวอาบูติน
อืม อืม
แหมมันโดนน้ำแล้วมันจะยังไงคะ
โดนน้ำมันก็จะฟูขึ้นมา
มันจะเป็นยังไงคะ
แล้วว่าเหมือนผ้าเช็ดปากเลยอะแบบว่าในร้านอาหารใช่ปะ
ใช่มันก็จะฟูขึ้นมาเดี๋ยวรอมันแป๊บนึง
อันนี้เป็น พี่เป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
เป็นไทยจีนค่ะ
ไทยจีนนะ
เป็นไทยจีนใช่ค่ะ ซึ่งสบู่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า
กูจะถามเรื่องสบู่แล้วมาตั้งแต่หันไปเห็นหน้าพี่เขาแล้วก็
สีฟ้า ตัวนี้นะคะเป็น
ไอ้เหี้ย
oat milk oat milk ก็จะช่วย
สวย
ข้างหลังข้างหลัง
เรื่องของสออีวอ
อุ้ยนี่มันพองแล้วมันพองแล้ว
อุ้ยพองแล้วพองแล้ว
ดู
อะไรอ่ะ
ดู
บ้าตาไปแล้วไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
โอ้ตกเก้าอี้ กูตกใจ
มันพอหมดไหนไม่ช่วยจ่าย
มึงดู
มันเป็นเลมอนเลยเหรอเนี่ยจากมันเป็น
ใช่แล้วเราก็บีบน้ำแล้วเราก็สามารถ
โอ้โหเป็นพองแล้ว
เช็ดหน้าเราได้
ตะกร้ามายังอ่ะป้าน้อย
ตะกร้ามายังเหรอคะ
มาแล้วพี่ชิปปี้ 356
ปกติเนี่ยมีคนล้างหน้าให้ไหม
356ใช่ค่ะ
หนึ่งก้อนเหรอคะ
4ค่ะได้ไปทั้งหมด4ก้อนเลย
โห
ก็คือได้ทุกสีแล้วก็แถมตัวสีส้มไปอีก
เฮ้ยสี่ก้อนมึงตกก้อนไม่ถึง100
ใช่ค่ะ ตกก้อนละ89
ใช่
บาท
เอาล่ะ5
ว้าย
นาทีมาเริ่มกันดีกว่า
เอาละ 5 นาทีมาค่ะสบู่5นาที
เริ่มเลยไหม
ใครเห็นพี่จับเวลา
เอาเริ่มเลยมึงขายเลยค่ะ
ฮะ
หา
มึงขายเลย
สี่ก้อน
มึงพูดมาสิ อ๋อใช่คือต้องบอกก่อน
พูดกับใครคะ
อ๋อเพื่อนเป็นเจ้าของ
มึงพูดกับ
ตกใจได้มึงพูดมาสิคะ
แบรนด์
สวัสดีครับ
ตกใจเลย
คือต้องบอกก่อนว่าเรามีทั้งหมด3สูตรนะคะสูตรสีฟ้าก็จะเป็น oat milk ก็จะช่วยเรื่องของสออีกวอ แล้วก็ตัวสีชมพูนะคะก็เป็นคอลลาเจน
อืม
ซึ่งเป็น pink glow ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องความหน้าเด้ง ส่วน arbutin อันเนี้ยก็สามารถลดเม็ดสีได้ช่วยเรื่องแบบ
แลดูกะฝ้า
ใครที่หน้าหมอง
แล
กระจ่างใส
คล้ำ
ดูรถ
ขึ้นแลดูนะ
ใช่แลดู
ใครหน้าหมองคล้ำดำแดดออก
ถูกต้องและหอมมาก
อะไร
คือตัวที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นสีส้มแต่วันนี้เนี่ย ก็กดในตะกร้าก็คือได้เลยทุกสีแล้วก็ได้เพิ่มตัวสีส้มไปอีกหนึ่ง
เออ
ในราคาแค่356 บาทเท่านั้นค่ะ
อาบูควรใช้สีบูควรใช้อันไหนคะ
หน้าแบบบูมใช้ได้ทุกสีเลยค่ะ
<laughs> อันนี้คือคำด่านะครับ
ใช้ได้ทุกสีเลย
แปลว่าหน้ามีปัญหาทุกอย่างเลย
เขาสนิทกัน
แต่หอมมากเราต้องบอกว่าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับหน้าทำไมถึงต้องใช้อันนี้คือ
อ๋อ
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งตัวทั้งหน้าทั้งตัว
ต้องบอกว่าดีที่สุดของแบรนด์
ของแบ
ใช่
อืม
ซึ่งทำไมรู้ไหม
ครับ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าการที่เราใช้โฟมล้างหน้าโฟมมันมีสารให้มันตีฟองแต่
อืม
อืม
ตัวเนี้ยมันไม่มีคือสบู่คือเราถูมันจะมีฟองแล้วตัวนี้ก็จะช่วยให้มันมีฟองด้วยไอ้ที่แถมไปนั้นนะคะ
อืม อืม
ก็จะแถมทุกออเดอร์เลย
อืม
ใช่ครับสวยมาก
ขนตางอนดีนะคะ
โอ๊ะ
เอามา
ให้ตายเถอะ
อ่ะ แล้วหอมมากแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์รักโลกด้วย
ราคาดีมากแล้วครับทุกตอนนี้ราคาคูปองหมดแล้วครับเพิ่มคูปองหน่อยครับ
คือกล่อง
ใครมาสั่งใครคะ
ปกติเอา
ที่รัก พูดกับใคร
ไปไหนหมดแล้ว
ล่าสุดผัวกูให้คูปองแบบไม่บอกชาวบ้านชาวช่อง
ไม่เขาบอกว่าคูปองหมดตอนแรกมันยูดูเขินโอ้
หมดแล้วต้องแบ่งกันแบบป้า3 ทุ่มอ่ะต้องแข่งกันทุกช่องคูปองต้องแย่งกัน
กดได้เลย
ปกติขายก้อนละเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถูกแล้ว
119 บาทค่ะ
วันนี้ขายสี่ก้อนเหรอหรือว่าไง
4ก้อนค่ะ ในราคา 356
ถูกมาก
ไม่ถึง
เรานั่งมองหน้ากันเหรอลองนั่งมอง หันไปซิยิวหันไปหน่อย
ไม่ได้เมียเขานั่งอยู่
เออเดี๋ยวเราอันเมียมันปิดหน้าแล้วลองหันไปยิวหันไปนิดนึงนิดนึงเร็วๆเราคือนักแสดงมึงต้องแสดงได้ยิวมึงเป็นนักแสดงนะ
กูเป็นคนแพ้คนสวยเก็บอาการไม่ได้หรอก
หอมมาก
อันนี้ได้3 ก้อนเวลาเดินแล้วนะ
บูมอย่าลบเมคอัพเลยเอ็นดูอ่ะ
อะไร
เสียงอะไรคะ
โอ้ my god บูม
อุ้ย
โอ้ my god
น้องเลอาเหรอ
ใช่เลยน่ารักมาก
โอ้ my gosh
นี่อันนี้ใช้ยังไง โอ้อีดอกเหมือนกูล้างจานอะ งงวะ เหมือนกู
แล้วสบู่เขาใช้ดีมากจริงๆก็ยังเป็นแบรนด์น้องใหม่
มาทาให้มา ทาให้
อ๋อ เป็นแบรนด์น้องใหม
ทาให้แบบว่า
่ ว้าอ๋อ อะไรอ่ะ
ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว
เฮ้ยมันสะดวกดีนะครับ
เดี๋ยว
เหมือนมึงล้างรถอะพี่ยู โอ้
เฮ้ยมันสะดวกนะ
ยไม่บาดหน้า
อืม
หอมไหมหอมไหม
หอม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 
เอ๊ะบาทไหมบาทไหม
เออ
แล้วมันเข้าตาเพื่อนไหมล่ะเดี๋ยวไปเอาออก
ได้
เฮ้ยเอา
นี่
เดี๋ยวไปล้างเป็นคนล้างเองมา
โอ้
คือ
ถ้าพี่ใช้ได้ขนาดนั้น
แล้วคือรองพื้นบุมก็คือหลุดออกมาเลย
อุ้ย อ้าว
เออ
กลิ่นไหนหอมสุดจริงๆหอมทุกกลิ่นเพราะว่าในตะกร้านี้เราจะให้ไปเลยทุกกลิ่นนะคะไปลองได้เลยในราคา356เท่านั้นนะคะกดได้เลยเดี๋ยวชิปทวนให้อีกทีนึงสีฟ้านะคะจะเป็น
อ๋อ อืม
oat milk จะช่วยเรื่องของซออีกวอเนาะ
อืม
แล้วก็สีที่2นะคะเป็น pink gold คอลลาเจนก็ช่วยความหน้าเด้งคอลลาเจนอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันจะช่วยให้มันแบบอิ่มน้ำเด้งดึงอะไรแบบนี้แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น arbutin ซือลดเม็ดสีจะช่วยให้หน้า bright ขึ้นแล้วก็ลดริ้วรอยบนหน้าหมายถึงว่ารอยจุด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 
อืม
อืม นะคือหนึ่งคืออันนี้จากคนที่ใช้ครั้งแรกนะคะบูมรู้สึกประทับจิตสีดอกจิต
ค่ะ
มึงต้องพูดคำสร้อยกู ประทับ
ประทับใจ
จิต
ประทับจิต
ประทับ
ใจ
มันโอ ว้าว
โอ้ว้าว
โอ้หมาย
God
มันมหัศ
สจัน
โอ้ โห
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่า
เอาเลยเอามึงล้างหน้าให้ยิวหน่อย
ใช้ดีมากค่ะ
มา
มึงล้างหน้าให้ยิวหน่อย
วันนี้
ถ้าแบบว่าคนที่
แล้วต้องบอกว่า
ขอน้ำหน่อยนะคะ
มีปัญหา อยากแบบ ลดสิวสีครับสีฟ้า
สีฟ้า
อยากหน้าดูออร่าขึ้นดูสว่างขึ้น
สว่างขึ้นสีส้ม
แล้วก็ถ้าอยากแบบหน้าเต่งตึงใช่
หน้าเด้ง สีชมพูแต่วันนี้ได้ทุกสีเลยเราจะได้สีส้มเพิ่มไปอีกเป็นสีส้ม2อันเพราะเป็นสูตรที่ขายดีที่สุด
อ้าว
ยิวอยากได้สีไหนยิวจะให้ชิปปี้ล้างหน้าให้สีไหน
เออ
มึงกูแต่งหน้ามา
เอากระมังมา ฮะ
กูแต่งหน้ามา
ไม่ให้ยิวมึงล้างหน้าให้ยิว
ไม่ต้องไอ้สัส
มึงล้างหน้ามึงล้างได้มึงเป็นนักแสดงมึงต้องทำได้
อยู่ตาหวานอย่างแล้วเนี่ยพอมีผู้หญิงก็หาว่าผมตาหวาน
ไม่คือสบู่มันเป็น pH ที่เป็น pH เดียวกับหน้าเรา มันจะไม่เหมือนโฟมล้างหน้าที่มันมีค่า
อืม
pH ที่สูงกว่าหน้าเรา
เออ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากแบบ
อืม
อ่ะ
กระจ่างใส ใช้แล้วแบบ
อ่ะ
หน้า bright หน้าไม่มีริ้วรอย
ชีวิตเอาล้างหน้าให้ยิวหน่อยมามึงอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเกรงใจเขา
บอกว่ายิวเก็บอาการหน่อยบอกว่านี่เก็บสุดๆแล้ว
เอายิวจะให้ชิปล้างหน้าให้ไหม
แต่หน้าอยู่ใสอยู่แล้วนะ
อ่า อืมใช่ครับอืมอ๋อเออล้างเองก็ได้
เอาล้าง
ล้างเองล้างเอง
ล้างเองล้างเองล้างเอง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อยากใช้สีไหนคะ
เออ
ไม่มีสิวเลยงั้นสีชมพูแล้วกัน
ผมอยากใช้สี โอเค
อืม นะอ่ะเดี๋ยวให้หลังล่าง
อ่ะเดี๋ยวชิปถูให้แล้วกัน
คอมเมนต์ชอบหยอกครับไม่มีอะไรคนคอมเมนต์ชอบหยอก
แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ ขอหย่อน วันนี้ล้างหน้าหรือยังคะ
ยังครับ
เดี๋ยวล้างให้นะคะ
เอ้ย
อ่ะแล้วเจนหาย เจนหาย
เจนไหนเหรอครับ
โอ้โหลืมทันที ยิวลืมทันที
พี่ผมอยากแซวเลย
โอ้โห
เอาหมดเวลาแล้ว
เขาทำงานแบบมืออาชีพ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับคนเราอ่ะไม่มีหรอก
อ่ะ เดี๋ยวชิปถูให้เบาๆแล้วกันนะคะ
ความ personal อะไร
โอ้เลยละจ๊ะ
อุ้ยเข้าตาป้าขอโทษนะ
ไม่ตายเถอะ
สาย ตาบ่งบอกว่ายิว
คำว่า เร็ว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 
คุยครับตรงนี้
เอาเร็วเร็วอีก100 บ้านอีก100 บ้านอีก100 บ้าน
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงฝั่งขวาฝั่งขวาหน่อยอีกฝั่งขวา
โอ้โห
โอ้โห
ที่มองไม่เห็นอ่ะโอเค
เชื่อว่าเห็น
เออแต่หน้าใสอยู่แล้ว ประมาณนี้มันก็เป็น
ใครไม่ซื้อโกรธได้แน่สบู่
ทุกคนจากกดตะกร้าได้เลยนะ
เป็นสบู่ที่นุ่มจริงๆอ๋อ
ไม่ใช่ไอฟองน้ำมันนุ่ม
ฟองน้ำฟองน้ำ
ประมาณนี้ฉันไม่กล้าจับหน้าเยอะแต่ก็จับไปแล้วเนาะ
นะคะ
ถูถูถู
ถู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 
ขอทวนราคาอีกทีนะคะวันนี้4ก้อนในราคา356 บาทค่ะ
โอ้โหสี่ก้อนนะทุกคนสี่ก้อนได้สี่ก้อนไปเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
นะเป็นยังไงคะรู้สึกสัมผัสแรก
ให้ตายเถอะมันไม่เหมือนกับเมื่อกี้อ่ะ
ไม่เหมือนกับเมื่อกี้คืออะไร
มันไม่นุ่มเหมือนเมื่อกี้ไม่รู้ทำไม
เมื่อกี้มันใช้ฝอยขันหม้อไงถูให้มึง
โอ้ยสัส
นะคะอ่ะทุกคนจ๋า
ผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
ระหว่างนี้กดต่อเลยนะกดต่อเลยนะ
ได้เลย
เนี่ย
นี่
จะแถมไปทุกออเดอร์นะคะตัวนี้
ทุกคนได้อันนี้ด้วยนะครับ
คือไม่บาดหน้าเลยนะคะ
มีอยู่ในทุก ไม่บาดหน้าแน่นอน
ไม่บาดหน้าแน่นอนนะคะไม่บาดหน้าแน่นอนนะคะอ่ะใครที่อยากจะดูแลจริงๆแล้วสบู่เนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดมันก็จะทำให้หนึ่งหน้าเป็นหลิวสู
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะเป็นหลิวสูเลนปูนแบบไหลหลุดไหลยุ่งหลังยุ่งเพราะฉะนั้นนุนหลดกุดตะลากู
ต้องค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยว
ตอนลินุนเลย
แปลด้วยดิ
อะไรเอาใหม่ดิ
กระก้าไงครับแม่กดเลย
มันเป็นสบู่ล้างหน้าที่ดีมาก
กดได้เลยค่ะรีบกดได้เลยนะคะ
เอาไปทุกคนไม่ต้องซื้อสบู่ผมไม่ต้องซื้อสบู่ยูจินนะครับไปซื้อสบู่พี่ชิป
เอ้ย
เฮ้ย
นะคะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะค้างตะกร้าไว้ให้วันนี้ชิปมาอีกหนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอายังมีเหรอ
อีกหนึ่งตัวมาอีกหนึ่งตัวจ้ะนี่
จ้ะ
วันหลังให้พี่ชิปมาสัก 4-5 ตัวนะ
นะ
อ่ะเดี๋ยวช่วยนั่งขายได้
บูมออกไปเลย อ๋อตัว
อ่ะมีอีกตัวหนึ่ง
ยังไงจ้าตัวนี้
คือ ต้องบอกว่า
บูมนั่งไหมอ๋อไม่เป็นไรเหรอจะให้ผมนั่งเหรอ
มีอีกตัวหนึ่งก็คือ
นั่งนั้นเลย
อ๋อโอเคได้โอเคโอเค
แล้วเจนหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาค่ะสักครู่ค่ะ
เจนไปละเจน
คือตัวนี้เป็น
เก็บ ไปเอาหลานๆลงมาละอะยังไงคะ
แป้งมาดามออร์แกนิก
ว้าว
ซึ่งเป็นแป้งผสมทองคำนะคะตัว
อ๋อเดี๋ยวผมไปทาแป้งเดี๋ยวล้างหน้าก่อนนะเช็ดหน้าก่อน
เป็นแป้งผสมอาบุมนั่งข้างชิป
โอเคอ่ะชิมนั่งก่อนเลย
เป็นแป้งผสมทางทองคำซึ่ง
จ้ะ
แม่ชาติ confirm
อ่ะ
มันดังมันดังอะไรเงี้ยมันดัง
มันดังคืออะไร
โทรศัพท์มันดัง
เอาปิดละมาต่อเลยค่ะตะกร้าขึ้นยังคะ
อ่ะ ปกติอยู่ที่ราคา400เท่าไหร่นะสิ
400
495
490
1ต่อ1ตลับนะคะตลับนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู
เออ
ตลับเดียวคือ
เด็กๆมาแน่
เลอากับยูจีน
เออ
เลอามาแล้วค่ะ
ตลับเดียว495แต่วันนี้โปร2แถม2ก็คือได้ทั้งหมด4ตลับในราคา399ค่ะ
โอ้โห
คือ 399นี่คือ ไม่เกือบร้อยแต่ไม่ถึงอ่ะเนอะ
เออ
เออ
นะคะ
คือ
นี่ตะกร้าที่สองแล้ว
2แถม 2 นะคะ
ใช่ตะกร้าที่สองจ้ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าข้างในอ่ะมันจะมีทองคำมันจะปึ๊บปึ๊บและอันนี้คือไม่มีเบอร์นะคะหมายถึงว่า
จ้ะ
เขาบอกว่าถูกมาก
ถูกมากๆอันนี้คือเอาแบบไม่เอากำไรไม่ขาดทุน
จบ
ลูกบอกว่าคิดถึงแม่
แต่ว่า
อ๋อเหรอโอเค
ใช่
เออเอาไป
ลูกร้องไห้แล้วนนท์สองคน
เออ
อันนี้คือไม่มีเบอร์คือใช้ได้ทุกสีผิว
เออ
แต่ว่าลูกอยู่ตรงนี้นะ
เพราะว่า ทอง
ลูกร้องเมื่อไหร่อ่ะ
คำมันจะช่วย blend สีเข้าไปในหน้าได้โดยที่แบบ
เออ
คือมีเบอร์เดียวอ่ะ
เนี่ย
คือไม่ว่าผิวสีไหนก็คือใช้ได้เลย
เอาลูกมาเมื่อไหร่เหรอ
จ้ะ นะคะ
วันนี้4ตลับ
อืม
399
ฮะ
อืม
ทำไมมาแต่ขายอะไรแบบว่าถูกๆขนาดนี้เนี่ย
เอาก็ไลฟ์เจนี่ไงคะ
แล้วดูหน้านะครับนี่ไอ้ล้างมาเนี่ยดูหน้านะ
อุ้ยหน้าขาวกับชีวิตอ่ะอุ้ย
ทำไมต้องเอาหน้ามาใกล้ๆ
พูดได้ไหม
ฮะ
นี่4ตลับ399กดเลยค่ะ
นะ สามตลับสี่ก็เอาแป้งนี้มัน
มันดียังไงครับแป้งนี้มันดียังไง
แป้งนี้มันดียังไงแตกต่างจากแป้งที่อื่นยังไงและทำไมถึงต้องกดคะ
กันน้ำกันเหงื่อกันแดด
ดูสบู่เมื่อกี้
SPF 15
นี่ดูสบู่เมื่อกี้ทาคือหน้าแบบว่าไม่มีคำว่าแห้งเลยอะ
แป้งตลับที่ดีต้องกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็มี SPF ค่ะซึ่งจบครบในแบรนด์
แล้วอันนี้เขาผสมทองคำไป
โอ้
เจลองดูดิมันมีปุ๊บ
มันวิบวับมันมี glitter
ปุ๊บวับปุ๊บวับนี่
เอ้ยทุกคนมันวิบวับด้วยอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเห็น มันวุบวับวุบวับมีทองอยู่
ทาหน้าที่แบบป๊า
มา
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวชิปซับอ่ะ
ปึ๊บแต่ว่ามือผมมัน
พี่ทาให้ได้เลยนะคะ
เออพี่ชินอาชิ
เปียกอยู่ต้องทา
พอดีว่าน้องหนูเขาไม่เคยมีแฟนเลย
เออน้องดูอากาศนี่แล้วอ่ะเออ
เป็นไงมันไม่รี
มึงตอนพี่เต๋ามาเขาลุกขึ้นไปให้เลยเราก็ต้องให้คืนกำไรเขาบ้าง แบ่งกันเนาะ
แล้วไม่มีแบบผลักเขาบ้างอะไรแบบนี้บ้างเหรอ
ไม่มี
เอา
เฮ้ยแต่ผิวอยู่ดีมากเลยนะ
อือหือขอบคุณครับแล้วปกติ มีแฟนหรือยังครับ
เงียบ
อ๋อ
พี่มีเมียแล้วพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วผมถามให้คนดูในไลฟ์ผม
อ๋อ
อ๋อ
ผมจะมาถามเองได้ไง ผมต้องมีคนดู
อ่ะเร็วๆอันนี้ให้5 นาทีนะคะ
อ่ะ
คนกำลังเริ่มยืนยันออเดอร์
อันนี้คือทาครึ่งหนึ่ง
อืม
มันก็ธรรมชาติอยู่ปะล่ะ
เขา
เออ
เป็นแป้งที่สวยมากครับ
บอกว่าถ้าหน้ามันอ่ะเป็นสิวควรใช้สบู่สีอะไรคะยังมีตะกร้าอยู่
อ๋อ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้า
โอเค
เขาบอกว่า
แต่ว่า ในเซตอะคือได้ไปทั้งหมด4 สี 3 สีอยู่แล้วก็คือได้ทั้ง
ครบเลยแล้วก็แถมสีส้มอีกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้คือล้างหน้าแล้วหน้าขาวมากเลย
เนี่ยหน้า bright สุดๆเลยอะ
bright
ขอใช้บ้าง
มึงไม่ใช่หน้า bright นะหน้า bright
Bright
รถ
เดี๋ยวใช้ให้ดูหน้ามันๆก็เติมแป้งได้เลย
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นแป้งที่
เป็นแป้งที่แงบฉี่เนาะอ่ะเริ่มค่ะทุกคน หนึ่งยิวมึงยิ้มไม่หยุดเลยยิวยังไงสัมผัสแรก
กดได้เลยค่ะ คือราคานี้ไม่มีแล้ว
การได้ทาแป้งนี้รู้สึกยังไงคะคุณลูกค้า
สวยครับ
พูดไปเลยค่ะที่คุณลูกค้าใช้ครั้งแรก
เขินครับเป็นแป้งที่ <laughs> เป็นแป้งที่เนื้อดีมากครับ
แล้วอันนี้คือได้ทั้งหมด4เป็นโปร2แถม2ในราคา 399
สี่ตลับ
เอากันน้ำไหมเขาถามกันน้ำไหม
ตลับละ 100หรอ
อ่ะพี่เขาถาม
ตลับละ100ป่ะป๊า
ใช่
ใช่ค่ะเจนนี่
ถูกมากเลยน้องยิว
ใช
ถูก่มากเลยน้องยิว
ยิวเชื่อพี่ดิ
ใช่พี่เจน
ยิวทาแป้งบ้างยิวจะได้มีเมียกับเขาสักที
โอ้โหขอบคุณมากครับ คือผมเนี่ยอยากมีเมียมานานแล้ว
ใช่ยิว
ผมไม่รู้เลยว่าการที่แบบการมีเมียเขาทำกันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
การจีบผู้หญิงเขาทำยังไงเอาสมมติว่าจะจีบพี่จิ๊บเนี่ยถ้าคนที่ว่าจะจีบพี่จิ๊บสมมติว่าพี่จิ๊บอะไรล่ะ
อันดับแรกเลยเนี่ยนะ
อันดับแรกกดแป้งกดสบู่ก่อนค่ะ
ถูกอันนี้ทำถูก
อันดับแรก
ทวนสบู่คือ356ได้ทั้งหมด4ก้อนวันนี้
อ๋อ
มาดามออร์แกนิกก็ได้เหมือนกัน4ตลับ
อืม
ในราคา399ค่ะ
ราคาดีมาก
กดได้เลยค่ะ
ดูนะ
กดแล้วจีบได้ไหม
อุ้ย
อุ้ยแรง
อุ้ย
เขาตอบเขาสิเขาถามอ่ะ
กดก่อน
เอาตะกดก่อน โทรศัพท์มา
จีบได้แต่จะเอาหรือไม่เอาก็คิดอีกที
อ๋อ
ตอบแทนให้ค่ะคือการที่เราจะเลือกใครไหมจีบเราก็ต้องเลือกดีๆเนาะจีบได้จีบก่อนเสนอตัวก่อนว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อืม อืม
ผมทำธุรกิจโน่นนี่นั่นผมเป็นคนนิสัยแบบนั้นแบบนี้แต่จะเอาหรือเปล่าขอคิดก่อน
อืม นี่นะเดี๋ยวผมเทสดูว่ากันน้ำหรือเปล่า
อุ้ยมึงเขาทุ่มเทมาเขาเอาหน้าจุ่มน้ำอีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย มึงมันจะกระโดดนะ
อย่านะยิว
กดรีบราคานี้คือไม่มีนะคะปกติ
ว่าอย่ากระโดดมันมีลูกค้าอีกเยอะไฟช็อตด้วย
มึงกระโดดยิวจ้าโอ้ย
ไฟ อ๋อมันไป
มึงเอาหัวจุ่มน้ำ
เขาจำว่าผู้หญิงอย่างนี้แหละค่ะตอนที่เจนนี่เสียตัวให้เขาเขาก็ชอบตุ้ม
มาโอ้โห มาเอาหัวจุ่มน้ำดูมาเอาหัวจุ่มน้ำไปแล้วมาเอาหัวจุ่มน้ำไปแล้ว
ก็เลยบอก
แล้วทุกวันนี้เป็นไง
ก็โอเคค่ะ
โอเค
มันกลับมาแล้ว
กันไหม
อุ้ยมันทุ่มเทอุ้ยมันทุ่มเทโอ้ย กันไหม
มา ให้ตายเถอะ
เอ้ย
เป็นอะไรเนี่ย
ย้ำหน่อยเลยตอนนี้เหลือเวลาไม่เยอะลูกค้าได้ทั้งหมด4ตลับนะในราคา300กว่าบาท
ใช่สิ 399ใช่ค่ะ
ถูกเกิน
ซึ่งราคานี้ไม่มีแล้วปกติอันเดียว495บาทค่ะ
อันนี้คือแบบว่า
อันนี้คือเอามาให้ลายเซ็นเลย
ถ้าเมียไม่ห้ามนี่คือกระโดดน้ำไปแล้วนะเมื่อกี้
อย่านะบอกป้าลูกค้ามีรออยู่ต้องเปลี่ยน
ลูกค้ารออยู่
อืม
นี่ตอนนี้หมดเวลาขออีก100ชุดสุดท้า
เย
รีบกดเลย้นะ คะของดีมากๆอยู่แล้วคือทั้งสบู่ทั้งแป้งเอามาให้ราคานี้คือไม่มีแล้วนะมีแค่ไลฟ์เจนไลฟ์เดียวนะคะถูกต้องค่ะ
เป็นราคาเปิดใจใช่ไหมเอาแป้งเนี่ยตอนนี้แป้งคนกดเยอะมากขอย้ำแป้งอีกหน่อยจ้ะ
คืออยากให้ทุกคนได้ลอง
อืม
แป้งนะคะโปรวันนี้คือซื้อ2แถม2ในราคา399ก็คือได้ทั้งหมด4ตลับ
อือหือ
ปกติตลับเดียวคือ 495คือได้4ตลับเนี่ยถูกกว่าราคาชิ้นเดียวในปกติอีกอะ
อือหือ
อืม
ฉะนั้นรีบกดซึ่งแป้งเนี้ยคือมีอยู่เบอร์เดียวนะคะใช้ได้กับทุกผิวเลยเพราะว่าตัวทองเนี่ยมันจะไป blend สีให้แบบเข้าไปในหน้าเราเอง
ครับ ใช้ได้ทุกสีซื้อไปเถอะครับแป้ง
ถูกต้องค่ะเราใช้ได้นานมากด้วย
สีผิวแบบไหนก็ใช้ได้ครับแป้งมันจะ blend เข้าสู่ผิวคุณเอง
ขอ50บ้านสุดท้ายนะเดี๋ยว่เราต้องรีบนะเดี๋ยวพี่ไอซ์จะคลอดแล้วมึง
ใช
<laughs>
อีก2 สัปดาห์คลอดอ่ะ
เอาพี่ไอ้มา โอ้พี่ไอ้มา
ที่รักอีก 2 สัปดาห์คลอด
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะเพราะว่าทองบอบบาง
ไม่ดูลูกสาวดิอันนี้คนโตอันนั้นคนเล็กอยู่ในท้อง
คือมันจะแบบมันดีสำหรับผิวค่ะ
เอาลูกมาเมื่อไหร่แล้ว
ปิดประตูหน่อยจ้าเขาบอก
ขอบคุณค่ะพี่ชิปปี้
น่ารักจัง
คนในไลฟ์บอกปิดประตู
โอเควันนี้ขอบคุณพี่ชิปปี้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มา
เลิศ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 
เดี๋ยวเราจ
ขอบคุณครับพี่ชิปมาบ่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
ะค้างตะกร้าไว้ให้
ขายเก่งมากเลย
อีก50บ้านสุดท้ายเนาะที่ได้แป้ง4 ตลับ ตามที่รักค้างไว้